เด้อจ้า กินกาแฟนำแม่นุ่นจ้าตอนเช้า ขาดบ่ได้คือกาแฟพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็จึ่งไปทำงาน คันบ่กินก็บ่ได้มันลึงแล้วพี่น้อง ตื่นขึ้นมาต้องกิน คันบ่กิน เวลาเฮ็ดงานก็นั่งคิดฮอดมันอยู่หั้นล่ะพี่น้อง ทั้งหลายเพิ่นคิดฮอดลูกคิดฮอดผัว ตัวเองคิดฮอดกาแฟ ยาเพิ่มพลังตั่วหนิ ติดแล้วบ่กินอยู่บ่ได้